สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สี่สิบช่างฝีมือต้องโทษ ช่างฝีมือทุกคนล้วนต้องสั่งสมประสบการณ์เป็นเวลานานเพราะในสมัยนี้เครื่องไม้เครื่องมือที่สะดวกมีไม่มากนักแม้แต่ตะปูธรรมดาธรรมดาก็ยังหายากไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านหรือตกแต่งกว่าเก้าส่วนล้วนต้องใช้การเข้าเดือยหนึ่งในการประกอบไม้ข้อจำกัดเหล่านี้ถือเป็นแบบทดสอบทักษะและประสบการณ์ของช่างฝีมือ เจ้าเด็กหลู่หมิงที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ว่าจะนั่งมองหรือนอนมองก็ไม่ใกล้เคียงกับคำว่าช่างฝีมือผู้ชำนาญเลยสักนิดแต่เมื่อเห็นรูปลักษณ์ดื้อรั้นของอีกฝ่ายฉินเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะให้โอกาสเขาสักครั้ง เงยหน้าขึ้น เมื่อได้ยินคำพูดของฉินเฟิงร่างของหลู่หมิงก็สั่นเล็กน้อยสภาพเด็กหนุ่มตอนนี้อย่าเรียกว่ากังวลใจเลยพูดว่าหวาดกลัวจะเข้าเขาเสียกว่า เดิมทีคณะช่างตระกูลจางบ้านแตกสาแหรกขาดก็เพราะไปยุ่งเกี่ยวกับพวกขุนนางและฉินเฟิงก็เป็นหนึ่งในลูกหลานขุนนางที่มีอำนาจมากในเมืองหลวงเมื่อทำงานให้กับคนเช่นนี้หากมีข้อผิดพลาดแม้เพียงนิดอย่าว่าแต่ไม่ได้รับค่าจ้างเลยแม้แต่ชีวิตน้อยๆที่มีก็ต้องจ่ายชดใช้ เมื่อเห็นว่าหลู่หมิงห่วงหน้าพะวงหลังฉินเสี่ยวฝูก็เอ่ยแทรกพลางมองด้วยสายตาโกรธเกรี้ยวนายน้อยบอกให้เจ้าเงยหน้าขึ้นหูของเจ้าไม่ได้ยินหรือ ผู้เป็นนายไม่ได้หยุดฉินเสี่ยวฝูที่กำลังเบ่งใส่ผู้อื่นไม่ว่าเขาจะเป็นเจ้าของกิจการหรือนายน้อยที่มีชื่อเสียงข้างกายย่อมขาดผู้ร้ายที่ภักดีไปไม่ได้ ดังคำที่ว่าคนดีถูกรังแกม้าดีถูกคนขี่ คนอื่นๆจะมองบุตรชายเสนาบดีกรมกลาโหมอย่างไรไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลการควบคุมสถานการณ์ในช่วงเวลาสำคัญได้ต่างหากที่ควรคำนึงถึงหากปล่อยให้คนมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีแล้วต่อไปใครจะเคารพเล่า ฝูงชนกินแตงในที่เกิดเหตุต่างรู้เรื่องความฉาวโฉ่ของฉินเฟิงดีพวกเขาพากันสลดไม่กล้าพูดอะไรออกมาให้มากความ ลู่หมิงรวบรวมความกล้าค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆเด็กหนุ่มไม่เพียงแต่มีใบหน้าสกปรกเท่านั้นโหนกแก้มสู้ตอบนั่นยืนยันได้ชัดเจนว่าเขาขาดสารอาหารมาเป็นเวลานานทว่าดวงตาที่มองมาคู่นั้นกลับสดใสและมั่นคง ฉินเฟิงมองหลู่หมิงด้วยท่าทีผ่อนคลายเจ้าอายุเท่าไหร่เป็นช่างฝีมือมากี่ปีถนัดงานอะไร เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนใหญ่คนโตแห่งเมืองหลวงหลู่หมิงย่อมไม่กล้าชักช้าข้าน้อยอายุสิบเก้าปีตั้งแต่อายุสามขวบก็ทำงานกับผู้ใหญ่ในครอบครัวแล้วทั้งงานไม้งานปั้นงานหลอมการตกแต่งข้าทำได้ดีทั้งหมดขอรับ แม้ว่าช่างฝีมือที่อัดแน่นอยู่ในฝูงชนจะดูถูกหลู่หมิงแต่ก็ไม่มีใครโต้แย้งในเมืองหลวงหากคณะช่างตระกูลจางเป็นที่สองก็คงไม่มีใครกล้าบอกว่าตนเป็นที่หนึ่ง เมื่อได้ฟังคำโฆษณาของหลู่หมิง นายน้อยตระกูลฉินก็แสดงออกว่าสนใจทันทีคาดไม่ถึงว่าเด็กคนนี้จะมีทักษะรอบด้านชายหนุ่มจึงถามทันที แม้ว่าทักษะของเจ้าจะไม่ธรรมดาแต่การตกแต่งหอสุราเป็นงานใหญ่และข้ามีเวลาให้ทำงานเพียงสามวันเท่านั้นเจ้ารับงานแค่คนเดียวเกรงว่าจะเป็นไปไม่ได้กระมัง เมื่อรู้สึกได้ถึงความเคลือบแคลงในสายตาฉินเฟิงหลู่หมิงก็กำหมัดแน่นเด็กหนุ่มโพล่งออกไปทันที มีช่างฝีมือดีจำนวนนับไม่ถ้วนในคณะช่างตระกูลจางท่านลุงท่านอาหลายคนเคยทำเครื่องใช้มากมายให้พระราชวังต้องห้ามหากนายน้อยไม่เชื่อลองถามช่างฝีมือที่อยู่ที่นี่ก็ได้ข้าน้อยได้รับการสั่งสอนโดยตรงจากท่านลุงหากพูดเรื่องทักษะช่างฝีมือแล้วในเมืองหลวงแห่งนี้ข้าไม่แพ้ใครหน้าไหนทั้งนั้น ภายในสามวันหากข้าน้อยไม่สามารถทำให้นายน้อยพอใจได้ไม่เพียงแต่จะไม่รับเงินสักอีแปะข้าน้อยจะยอมชดใช้ด้วยชีวิต จากสายตาที่แน่วแน่ของหลู่หมิง นายน้อยฉินรู้ได้ทันทีว่าอีกฝ่ายเป็นคนหัวรั้นพูดตามตรงคนประเภทนี้รับมือได้ยากแต่พอทำงานแล้วก็จริงจังอย่างถึงที่สุดคงเป็นจิตวิญญาณของช่างฝีมือกระมัง จริงๆฉินเฟิงประทับใจเด็กคนนี้ตั้งแต่แรกแต่ก่อนที่จะพยักหน้าตกลงเขายังคงถามอีกหนึ่งประโยคว่าในเมื่อเจ้าโคตรเจ๋งเก่งกาจเพียงนี้เยชีวิตไปได้ไม่สวยเท่าไหร่เล่า เมื่อได้ยินสิ่งนี้หลู่หมิงก็ผงะไปครู่หนึ่งอดไม่ได้ที่จะยิ้มเจือนอยู่ในใจคำพูดของคนต่ำต้อยไร้ค่าต่อให้เขาจะใช้ชีวิตราคาถูกของตัวเองเป็นหลักประกันก็ยังไม่อาจได้รับความไว้วางใจจากนายน้อย เมื่อเห็นหลู่หมิงมีสีหน้าเศร้าสร้อยราวกับกำลังอับอายฉินเฟิงก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าความหมายของโคตรเจ๋งสองในยุคนี้แตกต่างออกไปมันหมายถึงอวัยวะส่วนหนึ่งของแม่วัว นับตั้งแต่ชูเฟิงติดตามฉินเฟิงก็ได้ฟังนายน้อยผู้นี้พูดคำประหลาดประหลาดเช่นโคตรเจ๋งไอ้เบือกไอ้กากปัญญาอ่อนตลอดทั้งวัน ตอนแรกนางคิดว่าฉินเฟิงไม่ได้รับการศึกษาเลยมีนิสัยแย่ยิ่งกว่าพวกคนถ่อยและอันธพาลข้างถนน แต่หลังจากอยู่กับเขามากขึ้น นางก็ได้เรียนรู้จากฉินเสี่ยวฝูว่าภาษาหยาบคายของนายน้อยมีความหมายที่แตกต่างออกไป ชูเฟิงรู้ว่านายน้อยกำลังสนใจในตัวหลู่หมิงมาก เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังจะถอยออกไปจึงเอ่ยเตือนเขานายน้อยกำลังชมเจ้าใหญ่เจ้ายังไม่ตอบอีก เอ๋ลู่หมิงตกอยู่ในอาการมึนงงอีกครั้งเขาไม่เคยได้ยินใครใช้คำหยาบคายเช่นนี้ชมเชยผู้อื่นมาก่อน อย่างไรก็ตามหลู่หมิงไม่ได้ถามซอกแซกงานตกแต่งหอสุราครั้งนี้สำคัญกับเขามากเขาจะทำให้คณะช่างตระกูลจางฟื้นตัวขึ้นมาได้หรือไม่ล้วนขึ้นอยู่กับงานครั้งนี้ เด็กหนุ่มคุกเข่าลงบนพื้นน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าปนกับแค้นไม่กล้าปิดบังนายน้อยข้าน้อยเป็นคนมีคดีติดตัวแม้ว่าจะโชคดีรอดชีวิตมาโทษประหารสามารถละเว้นได้แต่โทษอื่นก็ยังต้องชดใช้อยู่ชีวิตนี้ห้ามไม่ให้มีส่วนร่วมในงานช่างฝีมือใดๆอีกหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทุกครั้งที่จับเครื่องมือจะถูกตัดนิ้วออกหนึ่งนิ้ว แท้จริงแล้วเป็นเช่นนี้นี่เอง นายน้อยฉินใส่ยิ้มในใจช่างฝีมือชาวบ้านทำงานหนักเพื่อราชสำนักมาโดยตลอดอย่าว่าแต่ย้อมแมวขายเลยส่วนใหญ่พวกเขาต้องควักเนื้อตัวเองจ่ายเพื่อปรับปรุงคุณภาพงานด้วยซ้ำเรื่องนี้ใช้หัวนิ้วโป้งเท้าคิดยังรู้ได้ว่าต้องเป็นขุนนางกรมโยธาที่ยักยอกเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเป็นแน่พอเรื่องแดงขึ้นมาเลยโยนให้คณะช่างตระกูลจางเป็นแพะรับบาป ฉินเฟิงสั่งให้เสี่ยวเซียงเซียงหยิบตั๋วเงินห้าพันตำลึงเงินออกมาก่อนจะมอบให้หลู่หมิงและพูดเบาๆว่าข้าเลือกเจ้าเด็กนี่เงินก้อนนี้เป็นเงินมัดจำหลังงานสำเร็จลุงค่อยมาเอาเงินอีกสามหมื่นตำลึงเงินหากทำไม่ได้ตามตกลง ผลที่ตามมาข้าคงไม่ต้องพูดมาก เจ้าเองก็คงรู้ดี หลู่หมิงถือตั๋วเงินที่หนักอึ้งขึ้นมารู้สึกราวกับว่ากำลังฝันไป ในฐานะบุคคลที่มีคดีติดตัวทั้งยังตัวคนเดียวอย่าว่าแต่ครอบครัวใหญ่ๆเลยแม้แต่คนธรรมดาที่จะซ่อมแซมบ้านอย่างเยาะเย้ยเขาทว่านายน้อยฉินผู้เป็นที่รู้จักในนามนายน้อยเจ้าสำราญกลับหยิบยื่นโอกาส ลู่หมิงตื่นตระหนกอยู่ครู่หนึ่งเขาไม่รู้ควรจะพูดอะไรออกมา ฉินเฟิงไม่ต้องการให้อีกฝ่ายพูดพล่ามอะไรมากมายแค่ทำงานให้ดีก็ประเสริฐกว่าสิ่งอื่นใดแล้วเพื่อให้แน่ใจว่าหอสุราจะเปิดตัวได้ตามกำหนดเวลาชายหนุ่มจำเป็นต้องแสดงจุดยืนอย่างน้อยก็เพื่อให้หลู่หมิงไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของตนเอง นายน้อยฉินสังเกตเห็นมือปราบปนะอยู่ในฝูงชนเนืองแน่นมานานแล้วจึงสั่งให้ฉินเสี่ยวฟูแอบไปพาตัวเขามาหนึ่งคน เมื่อเผชิญหน้ากับบุตรชายของเสนาบดีกรมกลาโหมขาของมือปราบก็สั่นด้วยความวิตกกังวลใบหน้าของเขาเผยรอยยิ้มแต่เป็นยิ้มที่น่าเกลียดยิ่งกว่าตอนร้องไห้เสียอีกนายน้อยฉินสั่งมาได้เลยข้าน้อยสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ฉินเฟิงเหยียดนิ้วก้อยออกแคะจมูกตัวเองเบาๆก่อนจะถูมันลงบนอาภรณ์ของมือปราบเขาช่วยอีกฝ่ายจัดรอยยับบนเสื้อผ้าพลางตอบคำถามพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิเข้าใจที่ข้าพูดไหม เข้าใจขอรับมือปราบผู้ติดอ่างอย่างประมาลูหมิงเป็นคนของนายน้อยฉินข้าน้อยจะไปรายงานให้นายท่านทราบเมื่อกลับไปมือปราบทุกคนจะไม่กล้าแตะแม้แต่ปลายผมของเขา ใช้ได้พูดรู้เรื่องดี ฉินเฟิงโบกมือบอกให้มือปราบออกไปได้แต่พวกเขาก็ไม่ได้รีบร้อนจากไป หนึ่งการเข้าเดือยเป็นวิธีการเข้าไม้กล่าวคือยึดไม้ให้ติดเข้าด้วยกันโดยไม้ท่อนหนึ่งจะถูกตัดออกมาให้เหลือเพียงแกนกลางที่ยื่นออกมาตามความต้องการเราเรียกส่วนนี้ว่าเดือย ส่วนอีกท่อหนึ่งจะถูกเจาะให้เป็นรูลึกลงไปความกว้างของรูจะขนาดพอดีกับเดือยเราเรียกรูนี้ว่าร่องเดือย สองเจ๋งคำแสลงมาจากภาษาตงเป่ยของจีนแต่เดิมหมายถึงอวัยวะเพศของวัวตัวเมียต่อมาแพร่หลายในอินเทอร์เน็ตใช้ในความหมายว่าโคตรเจ๋ง
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก